เสียงมาจากนี่เลยป่ะ
ครับได้ยินเสียงอยู่อยู่ในข้างในนี่แหละ
ครับว่า
แต่ก็ได้ยินเสียงว่าเกิดลึกทมอมันดักเยื่องยิงปุยอังเพลิงตรงนี้ อะไรประมาณประมาณนี้นะลึกลึกทมอมันดักเยื่องอังเพลิง
อ๋อ แล้วหินตอนนี้อยู่ตรงตรงไหนตอนที่ที่แรกอยู่ตรงไหนหิน
หินอยู่ตรงนั้น หิน
อ๋อ
กองกันอยู่ตรงนั้น
แล้วก็ยกมานี่
ก็ยกมาใส่ตรงนี้
เอาเดี๋ยวมาดูดูหิน
ก็ยก ก็หินหินใหญ่นี่ก็ยกคนเดียวเนี่ยเหมือนยกขึ้นมาเหมือนเหมือนเหมือนไม่ใช่หินมันเบาเลย
มันเบา มันไม่ใช่หินอ่าเดี๋ยวก่อน
ก็ยก มาจริงๆอืมหินตรงนี้แหละ
โอ้คือยกมาได้ยังไงใหญ่มากเลยอุ้ย นี่แหละ
ก็
โอ้
มองมองเลขน่ะถ้าถ้าถ้ามายืนตรงนี้จะเห็นเลขชัดมากเลย
เห็นชัดมากเลย
ครับก็มาดูมาดูจะบอกบอกให้อ่ะตัวนี้นี่จะเป็นสาม ตัวนี้ ตัวนี้เป็นเลขสามตัวนี้เป็นเลขเจ็ดตัวนี้เป็นเลขห้าตัวนี้ นี่เลขฝัน
เรื่อง
เรื่องจริงเลย
อันนี้อันนี้ได้ยินเสียงแว่วมานะ
เสียง หลวงปู่พูดใช่ไหมคะว่า ยก
ไม่รู้ว่าเป็นเป็นหลวงปู่หรือเป็นอะไรแต่ได้ยินเสียงเสียงแว่วออกมานะ
หินเออ ได้ยินเสียงแว่วๆว่า ว่ายกหินมาให้นั่งหน่อยจะผิงไฟใช่ไหมคะ
ได้ยินเสียง ครับ ครับแต่พูดเป็นภาษาเขมร
โอ้
ก็ลึกทำไมมันดักยังกุ้ยยังอังเพลิงอย่างเงี้ยอะไรประมาณนี้นะแกก็
โอ
พี่แนงก็
้
พูดอยู่ลักษณะได้ยินได้ยินอยู่อยู่อย่างเงี้ยนะ
เลยยกหินก้อนนี้นะคะมาตั้งไว้ตรงนี้ให้หลวงปู่ผิงไฟนะ
ก็เนี่ยเนี่ยเนี่ยเลขห้าเนี่ยชัดมากเลย
อุ้ย
ยกมันขึ้นแล้ว <laughs> นี่เลขเจ็ดนี่ไม่เจ็ดก็หนึ่งเนี่ยตัวนี้
ฮะ อันนี้ ทำไมยกไม่ขึ้นเลย
นี่สามเลย
ไหนคนดูเลขก่อนเนาะ
พี่แนงยกมาเองเลยนะคะเนี่ย
ครับอันนี้ก็
ยกมาได้ยังไงอุ้มมาเหมือนเหมือนเบาๆเลย
อุ้มมาแบบเหมือนไม่หนักก็มามามาถึงก็ มามาถึงก็วางลงก็มาวางเสร็จก็มาดูโอ้
มีตัวเลขด้วย
ตัวเลขตัวนี้ห้าชัดมากเลย
ห้าเลขห้าอ่ะห้าอะไรอ่ะเจ็ด
ครับตัวนี้เจ็ดนี่ ตัวนี้สามนี่
โอ้สามอยู่ฝั่งนี้
ครับนี่
ห้าเจ็ดสาม
ครับแล้วหนึ่งก็ได้เนี่ยแต่ว่าน่าจะเป็นเลขเจ็ดมากกว่าเพราะเพราะอย่างเงี้ยก็เป็นรอยหินไม่ไม่ได้ทำมันเป็นเองเลยรอยหิน
เจ็ดกับหนึ่ง เป็นรอยหินเนาะ
รอยหินแตก
ความ
โอ้รอยหินแตกตัวนี้
ครับ
พี่แนงมากวาดทำความสะอาดที่
โอ้โห
ก็มาก่อไฟให้หลวงปู่
แล้วพี่แนง
สวยนะคะ
ยกได้ไหมเนี่ยตอนนี้
ได้ยินเสียง
ไม่น่าขึ้นหรอกมันไม่ใช่คนนี้เลย
นะ ตอนนี้ยกได้ไหมเนี่ยคนเดียว
ไม่ไม่ขึ้นหรอก
ฮะ
หินมาให้หน่อย
เอา
ไม่ขึ้นเราไม่ขยับหรอก
เอาแล้วตอนยกมายกได้ยังไง
ไม่รู้ก็อุ้มมาเหมือน จะพูดไปก็เหมือน เหมือนสำลีน่ะอุ้มก็มันไม่หนักไม่หนักเท่าไหร่ก็จับจับยกเหมือนหินธรรมดาปกติเราจับจับยกออกมาแบบเนี้ย
เอา
จับยก
จะ
อุ้มมาลักษณะ
อุ้มมาแบบนี้เลยลักษณะเหมือนสำลีเลย
ลักษณะแบบนี้มาถึงก็ครับมาถึงก็มาวางวางลงตรงนี้เลย มาวาง
แล้ว พอวางเสร็จก็จะยกก็ไม่ขึ้น
วางเสร็จก็ไม่ได้ไม่ได้ จัดแต่งอะไรหรอกวางเสร็จก็ขุดดินมาใส่เลยมันไม่ได้ก็วางอยู่ลักษณะนี้เลยไม่ได้ไม่เอาอะไรมาทำอะไรเลยก็วางวางเสร็จก็ตรงนี้ก็จะเป็นนูนๆอย่างเงี้ยนะก็จะขุดขุดลงมาให้มันเรียบเฉยๆตอนนี้
อืม
ก็ ตอนนี้ก็จะเป็นก็เลยตัวเองก็เลยไปเอาธูปมาก็เลยมาจุดเพราะว่าโอ้สงสัยก่อไฟหลวงปู่ยังไม่จุดธูปบ่ก็เลยเอาเอาธูปมาเทียนมาแล้วก็มาปักในไฟหลวงปู่จุดธูปให้หลวงปู่ปักบอกว่าหลวงปู่จุดไฟให้แล้วนะอะไรเงี้ยนะก็ทางทางนี้ก็ จะอยู่ที่ไหนก็จะก่อไฟให้ตลอดไม่ว่าอยู่ที่ไหน ก็จะก่อไฟให้ตลอดตลอดแต่ว่า ยังไม่ได้จุดธูปบอกบอกหลวงปู่ว่า จุดก่อไฟให้แล้วหาฟืนมาให้แล้วอะไรเนี่ยนะถ้าปกติตัวเองจะไปซื้อฟืนมาแล้วก็เอามาถึงแล้วก็เอาลงเสร็จก็เดินมาจุดธูปกันถือฟืนมาแล้วก็จุดแล้วก็ไปธูปไปปักอยู่ตรงกองฟืนให้หลวงปู่ตลอดบอกว่าฟืนนี้ทุกไอซื้อมาให้หลวงปู่เลยนะไฟฟิงไฟไฟอะไรเนี่ยนะเพราะหลวงปู่แกจะ ฟิงไฟตลอดอยู่ที่ไหนก็ จะฝันหลวงปู่ให้ก่อไฟให้ตลอดก่อไฟ ไม่มาเป็นกรีดยางที่ไหนอยู่ไพพัฒนาอยู่ระยองอยู่ชนอยู่อะไรก็จะก่อไฟอยู่นี้ตลอด ไฟหลวงปู่จะก่ออยู่นี้แม้แต่ในบ้านของตัวเองยังนอนทุกวันก็ยังก่ออยู่อยู่หน้าห้องตลอด
แล้วแล้วเวลาดึกๆพี่แนงไปกรีดยางเนี่ยเคยเห็นอะไรที่แบบว่าผิดสังเกตไหม
ก็ เคยถ้าจริงๆจริงๆไฟเนี่ย แต่ก่อนแต่ก่อนมึงก่อก่ออยู่หน้าหน้าบ้านนะแต่ก่อนอ่ะทีนี้ไปกรีดยาง ฝนมันตกเราก็รีบมาเอาน้ำกรดอะไรไปหยอด หันมาอีกทีไฟลุกท่วมพุบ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 แต่ว่าไฟอ่ะตอนตอนที่ออกไปกรีดยางน่ะมันเป็นฟืนยางแล้วมันก็มอด
โอ้โห จ้ะ
มันก็ไม่ไม่ไหม้แต่ว่าพอไปวิ่งมาเอาน้ำกรดอะไรไปหยอดอยู่ข้างล่างไฟลุกท่วมเลย
ไฟลุกที่นี่
ท่วมเลยตรงนี้ก็เหมือนกันแต่ก่อนแต่ก่อนแต่ก่อนตรงปูกุมเซนนี่ กลับบ้านนั้นกลับบ้านไปสี่วัน กลับมาคืนทีนี้ก็กลับมาถึงบ้านก็เหนื่อยเหนื่อยไปทำทำนู่นทำนี่เหนื่อยทีนี้ก็มาถึงก็อาบน้ำนอนเลยทีนี้ก็ตื่นมาจากกรีดยางไฟตรงนี้ลุกลุกท่วมเลย ขึ้นมาดูไม่มีฟืนไม่มีอะไรแต่ว่าเห็นรอยไฟมองจากข้างล่างสว่างเหมือนเหมือนไฟไฟลุกอยู่เลยสว่างโล่เลย สว่างไฟลุกลุกประมาณประมาณเอวน่ะไฟลุกปุ๊บปุ๊บปุ๊บพอสว่างมองจากข้างล่างอ่ะไฟโล่เลยบอกโอ้ยสงสัยจะไหม้แต่ก่อนเป็นยาคาเนาะ เป็นกระท่อมยาคาอยู่โอ้ยกลัวจะกลัวจะไหม้ก็ขึ้นมาดูพอขึ้นมาดูก็ ไม่มีไฟก็มีแค่ไอ้ขี้เถ้าอะไรอยู่เงี้ยแต่ไฟมองเห็นเป็นไฟลุกสว่างโล่เลยตรงนี้แต่ก่อนก็ก่ออยู่ตรงนั้นก็ยังเป็นอันนี้อยู่ก็อันนี้มาก่อก่อใหม่
ครับ อันนี้ อันนี้คือเต็นท์สำหรับไฟถ้าฝนตกมาดับไหมพี่แนงดับไหมท่าน
ครับ ไม่ดับ
ไม่ดับ
ไม่ดับไม่ดับเนาะ
แล้วลมไม่พัดบ่ไม่ปลิวร่มปลิวไหม
ไม่พัดก็มัดเอา <laughs> ไม่ไม่ลงก็ตอกอะไรไปแล้ว ก็นี่ก็จะเป็นเป็นกาของหลวงปู่ก็จะต้มจะอยู่ที่ไหนก็จะเป็นจะซื้อน้ำมาต้มให้หลวงปู่อย่างนี้ตลอด
โอ้ย อ
อยู่ที่ไหืนก็ต้มให้ตลอดน้ำคือน้ำน้ำร้อนเนี่ยไม่ขาด
ม
น้ำเพราะว่าไว้ให้หลวงปู่ท่านฉันเพราะว่าอะไร
ครับอ่ะสรุปตัว
หน้าร้อนพิงไฟหน้าหนาวไม่พิงไฟ หลวงปู่
สรุปแล้วก็คือตัวนี้พี่แนงมาดูตัวเลขอีกรอบหนึ่งเนาะสรุปเลขก็เลขเอาจากหินนี่แม่นไหมแต่ก่อนแม่นไหม
ครับ ก็ จากหิน แม่นครับแต่ก่อนแต่ก่อนถ้าเห็นอย่างงี้ตัวเองซื้อตรงซื้อลอตเตอรี่จะถูกเลขท้ายสามตัวแล้วนี้ตลอดเลย จะถูกตลอดลอตเตอรี่พวกลอตเตอรี่พวกเลขท้ายเลขหน้าอะไรเงี้ยนะ
จะถูกตลอดเลย
ครับจะฟุกถูกถูกตลอดเลยแต่ว่าตัวเนี้ยแบบเลขเจ็ดนะชัดเนี่ยเลขเจ็ด เลขเจ็ดกับชัดเลขห้ากับชัดในเลขเลขห้าจะมาลักษณะนี้เลขห้า
ห้าเจ็ด
ครับอันนี้เจ็ด
สาม
ครับตัวนี้เป็นสามนี่สามจะอยู่ฝั่งนี้
สามอยู่ด้านนี้
ครับสามจะอยู่นี่อยู่ล่าง อันนี้เลขเจ็ด
เลขเจ็ด
ครับชัดอยู่
เดี๋ยวสมุดมาเขียนเลขให้หน่อยคลิปพี่นายเขียนได้ยัง
ยังมันไม่เขียนตัวนี้
เอาเขาเขียนไว้หน่อยเอาเอาสมุดมาหน่อยนึง
อันนี้อันนี้ก็ยังไม่เขียนตัวนี้อันนั้นยังเห็นเลยนะ
เลขในหินที่ยกมานะครับคุณผู้ชมนะยกมาแล้วนะครับยกไม่ขึ้นเลยตัวนี้
ครับ จะเป็น จะเป็น
ที่เลขพี่แดงบอกเบาเหมือนสำลี
เจ็ด ห้า
แต่ตัวนี้ไม่ใช่สำลีแล้วเป็นหิน
สาม เลข
เลข
ก็เลขประมาณนี้
อืมวันที่สิบหกนะครับอ่ะ
ไม่เจ็ดไม่ห้าไม่สาม
ไหนพี่แดงขีดเลย
ครับเดี๋ยวจะนี่ไงเลขมันนี่จะเป็นเจ็ด
เจ็ด
ขาดเลยเจ็ดนี่เป็นห้า
เจ็ด ห้า
นี่เป็นสาม
อ่ะครับก็เลยตีเป็นห้าก็เจ็ดห้าสาม
เจ็ดห้าสาม เลข
มั่นใจไหมเลขแบบนี้มั่นใจไหมพี่เน
ก็ไม่ไม่แน่ใจเหมือนกันเพราะว่าตัวเองก็เพิ่งเพิ่งเห็นเหมือนกันเลขตัวนี้ ยกมาเนี่ยก็หินก็ว่าตอนยกอ่ะไม่หนักแต่ดูท่าไม่ยกมานี้ยกไม่ขึ้นหรอก
ครับ ยกไม่ขึ้นเลยนี่
ดูแล้วว่าหนักมากเลย
โอ้หนักเลยเนี่ยครับ
หนักเพราะหินมันตัน
มันตันแล้วก็ใหญ่นะนี่
ว่า
ใหญ่
ยกไม่ได้จริงๆนะคะแต่พี่แดง
แต่ว่ายก
อืม
ยกได้
ยกมาจากโน้นจากจากตรงตรงหน้าแม่ธรณีตรงนู้นน่ะ
โอ้โหใหญ่นะก็ไม่ใช่เบาๆเนาะ
ยกมา
ยกหนักตันมากเลยเห็น โอ้สรุปไปแล้วก็คือหลวงปู่สวง คือไม่ใช่ฝันนะ
ไม่ได้ฝันอันนี้ได้ยินเสียงแว่ว
ได้ยินเสียง
ได้ยินเสียงแว่วมา
เสียงแว่ว
ว่า
ก็ได้ยินเสียงว่าเกิดลึกลึกทำไมมายิงแล้วยิงเวียงเรื่องอะไรอย่างเงี้ยนะ
อาเปล
ก็ยกหินมาหน่อยจะนั่งพิงไฟอะไรนะมานั่งเพราะว่าดูแล้วก็ไม่มีที่นั่งด้วยตรงนี้
อืม
ก็ไม่มีที่นั่ง
ไม่มีที่นั่งด้วย
ครับ
ก็มี
ก็ไม่มีที่นั่งก็
แล้วเหมาะมากเลยเนาะนี่เนาะ
ครับก็ลักษณะนั่งก็นั่งจะจะหันหน้าพอดีเพราะว่ามันเป็นสามเหลี่ยมพอดีเลย
สามเหลี่ยมพอดีเลยก็ติดกับต้นยาง
ครับ ครับที่ตัวยางก็จะนั่งพิงพิงต้นยางก็ได้
อืม นะครับคุณผู้ชมนะครับเนาะ
ครับ
ต้องขอบคุณพี่แนงอีกครั้งหนึ่งนะครับสำหรับตัวเลขนะครับที่ว่าเห็นนะครับก็เป็นแนวทางเนาะ
ครับ นี่ก็
ในความฝันเดี๋ยวจะตามความฝันโค้งสุดท้ายพี่แนงอีกครั้งหนึ่งก็บอกว่าหินก่อนเลขหินก่อน
ครับ
เห็นหลวงปู่กระซิบเบาๆให้ยกมา
ครับ
นะให้ยกมานั่งพิงไฟ
เสียงแว่วๆเหมือนเหมือนมีคนพูดแหละแต่ว่า ไม่มีคงไม่มีใครพูดหรอกมั้งตรงนี้
ครับ
คงว่ามีใครเพราะว่าอยู่
แค่สองคน
อยู่ตรงนี้ก็อยู่สองคน อยู่กันสองคนก็
อ๋อ
ช่างเขาไปช่างเขาก็กลับบ้านแล้วเมื่อวานเขาทำเสร็จก็กลับบ้านทีนี้ก็ฝนมันตก นี่ก็ขึ้นมา ขึ้นจากข้างล่างก็ฝนยังรินรินอยู่มาถึงก็ไฟก็มอดๆอยู่นี้เลยกับตัวเองก็หาฟืนตรงนั้นเอามาใส่มาใส่มาใส่ใส่มันก็พอมีไฟอุ่นๆก็เดินไปกวาดพอน้ำมันท่วมตรงนี้ก็กวาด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 ก็ได้ยินเสียงเลยก็สะดุ้ง
ดินเสียง
สะดุ้งตื่นเลย
คนลุกเลยวะ
คนลุกเลยก็สะดุ้งเลยก็เหมือน ก็ได้ยินเสียงว่าเสียงคนพูดเลยไม่ไม่ไม่เพี้ยน
ไม่เพี้ยนเลย
<laughs> ไม่เพี้ยนเลย
เสียงเบาๆ
เสียงบอกก็ยังตัวเองก็ยังโอ้ โดนหลอกหรือเปล่าเนี่ยผีหลอกหรือเปล่าอะไรเสียงเสียงอะไรอย่างเงี้ยก็เลย
ไปยกมาเลยไปก็ไปดูหินเอ้า
ก็ ก็ยกหิน
หินอยู่ตรงไหนพี่พี่แดงไปดูหินตรงที่ที่ยกมา
หินอยู่ฝั่งโน้น
แต่ก่อนร่องรอยหินอยู่ตรงไหนเนี่ยตามไปดูนิดหนึ่งเนาะ
เออหินจะอยู่
อันนี้วันนี้ยัง อ่ะ
นี่หินจะอยู่
เอาจากนี่มาเลย
ครับหินจะอยู่ประมาณประมาณนี้แห้ละ
โอ ทำไมรู้ว่าเป็นหินนี่ล่ะ
ไม่รู้กับมงมาก็เห็นมันหินมันเรียบอยู่มันเข้ากองมากองอยู่ตรงนี้ก็เลยยกไป ก็รอยเนี่ยรอย
เท่านี่เห็นเห็นเท่านี้เลยเนี่ย
ครับก็เลยกิ้งไปเนี่ยกิ้งกิ้งตกตรงนั้นแล้วก็
ยกไปเลย
ยกยกกิ้งกิ้งไปจากนี้เพราะว่ามันอยู่ข้างบนนะก็กิ้งกิ้งกิ้งลงมา
อืม พี่แดงลองยกอันนี้ได้ไหม
โอ้ไม่ยกไม่ขึ้นหรอก
ขึ้นละแต่ต้องยกขึ้นได้ยังไงคนเดียว
แค่อันเล็กๆนี่ก็หนักอึ้งเลยไม่ใช่ไม่ใช่เบาๆหินหินตันนะ
อ่ะ อันนี้เอาเอาจากตรงนี้ไปใช่ไหมตรง
ครับมันอยู่อยู่ข้างบนนี่แหละ
อยู่บนนี่เลย
เพราะว่าที่หินที่เขาขุดขุดทำตรงนี้นะ
อ๋อ
หินที่ปูคำแซน ที่ปูคำแซนเขาทำทำมันลังเขานั่งแต่ก่อนนะ
ครับ
หินหินที่ท่านนั่งก็เขามาขุดมาแล้วก็มากองไว้ตรงนี้
ครับ
มากองก็ตัวเองก็กิ้งกิ้งลงมาตรงนี้กิ้งมาก็นี่รอยยังอยู่เลยรอยกิ้งลงไปลง
รอยกิ้งนี่นี่ยังดูดูรอยคลิกเสร็จแล้วก็ยก
กิ้งไปนี่ ครับ ครับกิ้งไปถึงตรงนั้นแล้วก็ยกไปตอนแรกว่ามาจะกิ้งไปแหละก็ลองดูยกยกดูก็ยก
ยกไปเลย ขึ้น
ยกขึ้นเลยเหมือนเหมือนไม่หนักอ่ะเหมือนเบาวิวเลยก็ยกยกไปถึงนู่นเลย
ครับ
ก็เดินไปยกไป
เออ
ตอนแรกอาจจะกิ้งไปเพราะว่าดูแล้วคงยกไม่ขึ้นน่ะ ตัวเองก็ดูหินแล้วบอกโอ้ยยกไม่ขึ้นแล้วก็เลยโอ้ลองจับลองจับยกดูแล้วจะจับอย่างเงี้ยน่ะ
อืม ครับ
ลอยขึ้นมาแบบอัตโนมัติเลยแบบ
เหมือนมันเบามาก
<laughs> มันเบามันไม่หนักก็เลยเอาไปให้หลวงปู่นั่งตรงนั้น
อืม
เออพอดี
ครับอ่ะโอเคครับพี่แนงเนาะอ่าขอให้ทุกคนนะครับมีโชคมีลาภด้วยกันเด้อนะครับชอบก็จัดพี่แนงก็ชอบเลขชอบออกเลขท้ายลอตเตอรี่เนาะ
ครับเลขท้ายลอตเตอรี่
เลขท้ายหรือเลขหน้า
เลขท้ายลอตเตอรี่ก็ส่วนมากตัวเองซื้อเป็นอย่างเงี้ยแล้วก็ถ้าได้เห็นตามหินก็บางทีก็ฟุกมาก็ได้ได้เป็นเลขหน้าก็มีอะไรเงี้ยนะตั้งใจไปซื้อเลขนี้แต่ว่าตั้งใจจะได้เลขหน้าอะไรอย่างเงี้ยนะ
อืมแต่ ครับเนาะแต่เลขโค้งสุดท้ายสามตัวเหมือน หก สี่สองเดี๋ยวรอดูลุ้นอีกรอบหนึ่งเนาะ
ครับ ครับผม
ครับเอาขอบคุณพี่แนงครับผมครับสาธุสาธุสวัสดีครับผม
ครับสวัสดีครับ